Waking up with the sunrise, feeling free. Packing my bags, it's just you and me. Hitting the road, leaving worries behind. Every mile we go, it's a treasure we find.
ตอนนี้บ่ายสามแล้ว เพิ่งออก <laughs> เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะไปจอดนอนกันที่ไหน ไป test แบตแล้วก็ test แอร์รถ แต่รถติดและเหมือนฝนจะตกด้วย แต่ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ สี่โมงครึ่งแล้ว หาดบาง
เสาร์อาทิตย์ห้ามมา
ตอนนี้เรามาถึงแล้ว หาดบางเสร่ตอนนี้หกโมงเย็นหกโมงสิบเอ็ดนาที เพิ่งถึง แต่สวย
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ค่ะ ตอนแรกที่เรามาถึงกันนะคะ เราได้วนรถดูที่ที่เราจะจอดกันแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็วนรถออกไปที่ตลาดค่ะ เพื่อจะไปทานข้าวกัน กลับมาก็มืดแล้วค่ะ คืนนี้เราจะปลอดภัยสุดๆ เพราะเรานอนใกล้ป้อมรปภ อยากกินอะไรก็เดินไปได้เลย
ที่ไหน
นี่ไงรถ
ตรงนี้เหรอ
เออ
สวนสาธารณะอยู่ข้างบน
ใช่ เมื่อกี้เดินไปอาบน้ำมา ยี่สิบบาทค่าอาบน้ำ หาดบางเสร่อาบน้ำยี่สิบ เข้าห้องน้ำเท่าไหร่ ห้าบาทหรือสิบบาท
อ่า
ห้าบาท อาบสองคนสี่สิบ เดี๋ยววันหลังนะ จะ
มีเต็นท์อยู่แล้ว
จะทำ เออ จะทำเต็นท์อาบน้ำข้างรถแหละ <laughs> มันก็
ง่ายกว่า
ถ้าถ้า
ไม่ต้องเดิน
ใช่ แล้วมันต้องเดินด้วยไง ต้องเดิน ต้องเดิน มันปกติพวกร้านค้าเขาก็จะมีห้องน้ำให้เข้าใช่ไหม แต่พอเวลาเขาเลิกขายของอ่ะ สักสามทุ่ม ประมาณเนี้ย ร้านค้าก็จะปิด ห้องน้ำก็จะไม่มีให้เข้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องน้ำสาธารณะ แต่มันก็ต้องไปไกลไง หัวหาดกับท้ายหาด แล้วเป็นแต่ห้องน้ำ อาจจะไม่มีห้องอาบน้ำเนาะ แต่มันมีอยู่ที่หนึ่งที่เขาขายของ เขาเปิดยันเช้า อันเนี้ยเดินไปก็ได้แต่ยี่สิบบาท มันถามว่าแพงไหม มันก็แพงนะ แต่ว่ามันก็โอเค มัน มันได้ใช้งานแหละ อืม แต่คิดว่าถ้าจะให้สะดวกจริงๆก็คืออาบน้ำที่รถดีกว่า ไม่ต้องเดินไกล แล้วไม่ต้องทิ้งรถด้วย เพราะบางทีของเราก็ เรา เราวางอยู่ที่รถเนาะ พอปิดรถมาหมดปุ๊บ มันก็เหลือของอยู่ อยู่ที่รถอย่างเงี้ย แต่ดีที่ว่าวันนี้เรา เรา วี ไอ พี นิดนึงนะ เราอยู่ใกล้รปภ เต็นท์รปภ
เราพอหลับ
เต็นท์รปภ
หลับไปแล้วรปภหลับตอนพูด
วันนี้เรามาลองแอร์ไง ลองแอร์ว่าถ้าเราไม่ใช้ไฟ จากการที่เวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ตามสถานที่ต่างๆที่ ที่เราไปแล้วเราต้องเสียบไฟ อ่า ตามสถานที่ที่ ที่เป็นลาน ลานแคมปิ้งอะไรประมาณเนี้ย เออ ถ้าเรามาแบบไม่ใช้ไฟเลย เรามีของที่เราอยู่ในรถเนี่ย เราจะสามารถแบบอยู่ได้โดยสะดวกสบายไหม แต่ตอนนี้ปัญหาที่พบก็คือหนึ่งคือเรื่อง เรื่องอาบน้ำ แต่ถามว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหม มันก็ไม่ใหญ่ มันก็ มัน มัน มันก็แก้ไขได้อยู่ อืม พอ พอได้ แต่ถ้าถามว่าให้ดี เพราะโดยปกติอะ เราเป็นคนต้องอาบน้ำก่อนนอนทุกครั้งไง ถ้าไม่ได้อาบน้ำก่อนนอน มันจะรู้สึกเหนียวเหนอะหนะตัวนอนไม่สบายอะ วันนี้ได้อาบน้ำแล้ว มันก็ยังสบายตัวเนี่ย เอาพัดลมเป่าจ่อตัวอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเดี๋ยวเวลานอนเราก็ค่อยเปิดแอร์ แล้วเราก็จะลองดูว่าวันนี้ถ้าเราเปิดแอร์เนี่ย มันจะกินกระแสเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดเรามีแอร์แล้วแบตเราเต็มเนี่ย เราเนี่ยจะสาสามารถใช้แอร์ได้กี่ชั่วโมง เออเราวันนี้เรามา test เรื่องแอร์กันตอนนี้เราเปิดแอร์ เราเปิดแอร์ตั้งแต่กี่ทุ่ม ห้าทุ่ม
อืม
ห้าทุ่ม อืมมันจะจ้าไปไหม โอเค
พลังงานหายไปประมาณสาม สามแอมป์ จากเจ็ดสิบแปด
นี่ สาม นี่อันนี้เราเปิดแอร์นะ <laughs> แต่มันก็ไม่ฉ่ำปอดเหมือนตัวเก่านะ แต่ตัวเก่าเรามันแรงเกินอ่ะ มันเป็นใช้ไฟบ้านนะ ใช้ไฟบ้านแล้วเป็น แอร์เคลื่อนที่ด้วย แต่ก็ดีกว่าไม่มีใช้นะ แล้วก็อาจจะดีกว่า ตรงที่ว่า ไปไหนก็ได้ อุ้ย เว้ย แต่พูดถึงนอนแล้วก็โอเคนะ ก็ไม่ได้ร้อนนะ ไม่ได้แย่ ตอนนี้อุณหภูมิในรถประมาณเท่าไหร่
ดูตรงนู้น
ไม่รู้อะ ว่าเท่าไหร่ แต่อุณหภูมิแอร์ตั้งไว้เท่าไหร่ ตัวนี้คือที่ เก็บ รีโมทของเรานะ นี่อยู่หัวเตียง หัวที่นอนจ้า นี่ ที่นอนของเรา แล้วทีนี้ที่นอนเราก็จะเหลือๆเลย เพราะว่า เราเก็บของออกเกือบหมดละ ทุกทีหมอนเยอะมาก ไม่รู้จะเอาไปไหน เอาไปเยอะเกิน นี่ ตอนนี้ก็สบาย นอนเหลือๆ นอนเหลือๆ นะ แต่สามคนคงไม่ได้ เพราะว่า เป็นคนชอบนอนสบาย ถ้าสามคนก็จะเบียด <laughs> ห้าทุ่มแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่น ถ้าเกิดพรุ่งนี้ตื่นทันตอนเช้านะ จะพาดูพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงก่อน <laughs> เฮ้ย <laughs> เอาแล้วเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย ฟ้าฟ้าร้อง แปดโมงแล้ว เพิ่งตื่น ไป ตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ฝนตก ฝนลงเม็ด
นี่ไง
จอดรถไว้ มาหาข้าวกินในตลาดกัน เนี่ยจ่ายค่ารถก่อน
ใช่ด้วย
น่าจะใช่ นั่งกินข้างในอะ
โจ๊กไข่ครับ ใส่ไข่สอง
ค่ะ
ปลาท่องโกได้ไหม เท่าไหร่
มันขายยังไงอะอ๋อ ตัวละสองบาท เอาสิบ สิบ สิบบาท ห้าตัวนะ เอาน้ำเต้าหู้ใส่ถ้วยแบบนี้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว โจ๊กน่ากินมากเลย อันนี้น้ำเต้าหู้ไม่หวานกับปลาตั้งโก
เครื่องโกต้องกินกับโจ๊ก
อันนี้ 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 อันนี้น่ากินไข่ ไข่เยิ้มๆ ทะเลอยากซื้ออะไรซื้อเลย
ท่านอาจารย์ไป
ไหน
ละห้าสิบ
หนังไก่เอาป่ะ
แล้วแต่พี่เลย เอา
เอาครับ
ลองดู
ลองเหนียวไข่ไงครับ
อันนี้ห้าบาทอันนี้สิบบาทจ้ะพี่
เอาแบบไหน
อืมเอาตับได้ไหม
หึ
ตับไม้สิบบาท อันนี้หมูห้าบาท อันนี้สิบบาท อันนี้ไส้กรอกไส้อั่วมายี่สิบจ้ะพี่
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไม่มาก เปรี้ยวกำลังทานได้ค่ะพี่กำลังพอดีค่ะ มายี่สิบบาทจ้ะ
หมูปะ
หมู เอาไม่ติดมันเออนั่นแหละส่งไม้เล็กๆพอละอืมข้าวเหนียวไป
ข้าวเหนียวสองห่อ
เอาห่อเล็กห่อใหญ่จ้ะ
ห่อใหญ่ไหมสองห่อ
หกสิบบาทจ้ะพี่
ค่ะ
เอ้า ปลาวาฬ
เอากับถุงกับข้าวมาเดี๋ยวเอาเอาน้ำแข็งไปใส่ นี่ก่อน โอ๊ย เดี๋ยวนะ ไป ไป let's go ไปไหนเนี่ย
กีตาร์อะไรกีตาร์แลนด์
เดี๋ยวเราจะไปแวะกีตาร์แลนด์กัน ไม่รู้เป็นไงไม่เคยมา
บิ๊กกีตาร์แลนด์
บิ๊กกีตาร์แลนด์ไป go go เยอะ นี่ วิวทิวทัศน์น่าดูนะสวย ใช่ อันนั้นอันนั้น
อ๋อเขาจอดเขาจอดด้านนี้ไง
อันนั้นเขาเดินได้เหรอ
ได้ดิ เนี่ยไม่ดูว่าเก็บหอย หอยเสียบ หอยเสียบเอาไปผัดกะเพรา
อันนี้คือหอย
ได้เต็มกระป๋องไหม
ได้เหรอ <laughs> ตัวลอยได้ ป่านทำไมไม่ใส่หมวกอ่ะ ไปลองเดินตรงนู้นกันไหมพี่ปัน
โอ้โห ไป ไปให้ดำมัน ที่ขายที่ไหน
ฉันอยากไปเดินดูตรงนู้นอ่ะ ฮะ มันจะเดินไปนะ
ในเช้าวันใหม่ลมพัดเบาๆท้องฟ้าสดใส ไม่ต้องคิดมากมาย I don't care เพราะฉันมีแค่ใจที่จะไปเพลินไปกับวิว ที่สวยงาม ได้เจอสถานที่ใหม่ๆให้หัวใจ ทุกความรู้สึกดีๆที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไปฉันมีความสุขมากมายไม่สนใจอะไร I don't care I don't care แสงแดดบน ทะเลใสไปทับดาวบนหาดทราย เหมือนฝันในใจ ฉันและเธอพร้อมเดินไป I don't care ปล่อยให้ใจพาเราไปทุกที่เพลินไปกับวิว ที่สวยงาม ได้เจอสถานที่ใหม่ๆให้หัวใจ ทุกความรู้สึกดีๆที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไปฉันมีความสุขมากมายไม่สนใจอะไร I don't care I don't care
ตรงนู้นก็มี
เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มที่มีทุกวันที่เราได้ใช้ด้วยกันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงและคิดมาก เพราะนี้คือวันของเราเพลินไปกับวิว ที่สวยงาม ได้เจอสถานที่ใหม่ๆให้หัวใจ ทุกความรู้สึกดีๆที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไปฉันมีความสุขมากมายไม่สนใจอะไร
คือภาษาตอน
I don't care I don't care เพราะทุกที่ที่เราไปคือความสุขที่หาไม่ได้จากที่ใด
ตรงนู้นมันคือประภาคาร หรืออะไรสักหนึ่งตรงนู้น
ในวันหยุดนี้ ฉันมีแค่ใจ และพร้อมจะท่องเที่ยวไป I don't care
เดินไปถึงที่ตรงนี้ อยากรู้ว่ามีอะไรเราจะเดินไปสุดตรงนู้นกัน วิวดีนะ
เพราะทุกที่ที่เราไป คือความสุขที่หาไม่ได้จากที่ใด ในวันหยุดนี้ ฉันมีแค่ใจ และพร้อมจะท่องเที่ยวไป I don't care ออกเดินทาง ในเช้าวันใหม่ลมพัดเบาๆท้องฟ้าสดใส ไม่ต้องคิดมากมาย I don't care เพราะฉันมีแค่ใจที่จะไปเพลินไปกับวิว
โล่งมากมาก
ที่สวยงาม ได้เจอสถานที่ใหม่ๆให้หัวใจ ทุกความรู้สึกดีๆที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไปฉันมีความสุขมากมายไม่สนใจอะไร I don't care I don't care แสงแดดบน
เดี๋ยวเราเดินไปกัน
ทะเลใสใสทับดาวบนหาดทราย มันฝันในใจ ฉันและเธอพร้อมกันไป
ขึ้นมาทางนี้
I don't care ปล่อยให้ใจพาเราไปทุกที่เพลินไปกับวิว ที่สวยงาม
ไกลจังวันนี้
ได้เจอสถานที่ใหม่ๆให้หัวใจ ทุกความรู้สึกดีๆที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไปฉันมีความสุขมากมายไม่สนใจอะไร
สวยนะ
I don't care I don't care เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มที่มีทุกวันที่เราได้ใช้ด้วยกันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงหรือคิดมาก เพราะนี่คือวันของเราเพลินไปกับวิว ที่สวยงาม ได้เจอสถานที่ใหม่ๆให้หัวใจ ทุกความรู้สึกดีๆที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไปฉันมีความสุขมากมายไม่สนใจอะไร I don't care I don't care เพราะทุกที่ที่เราไปคือความสุขที่หาไม่ได้จากที่ใด ในวันหยุดนี้ ฉันมีแค่ใจ และพร้อมจะท่องเที่ยวไป I don't care.
พิพิธภัณฑ์ก็เย็นมากเลยนะ นะแต่เมื่อกี้ทำไมอะเดินไปอะ มองเหมือนไม่ไกลนะแต่ไกลนะ เดินไม่สุดด้วยแต่เวลาเดินกลับใช้เวลานิดเดียวเอง <laughs> แป๊บเดียวถึงแล้ว โอ้ยแต่สวยแต่สวย แต่ร้อนดำแดงเลย แดงแดง ตรงนี้นะเขาน่าจะเป็นที่เขาจับปลากันหรือเปล่าเรือประมงเยอะอยู่นะ สวยจัง แต่เสียดายอะ ตรงนี้เราไม่ได้นอนอะ เดี๋ยวมาคราวหน้านอนตรงนี้ดีกว่าเนอะ เมื่อวานไปนอนลงหาดบางเสร่ ก็โอเคอยู่แต่ร้าน พวกร้านเหล้าอะเนาะมันก็จะมีเสียงดัง แต่ตรงเนี้ยไม่มี นี่เป็น ลงเรียบชายหาด ข้างนอกตรงนู้นสวย ตรงนู้นมันเป็นประภาคารเหมือนกันมันเป็นเหมือนสะพานปลาสองอัน
เนี่ยพี่เขาก็แง้มๆข้างหลังหน่อยไม่เปิด
นี่ทุกคน เราซื้อ อันนี้อันนี้อะไรเดี๋ยวก่อน อันนี้ ส้มตำปูม้า แปดสิบบาทใช่ป่ะแปดสิบบาท อันนี้ตะกี้เราอยู่ตลาดบางเสร่กินข้าวตอนเช้ากินโจ๊ก นี่นะ เราก็ซื้อหมูปิ้งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อละสิบบาทหมูปิ้งไม้ละห้าบาท แล้วก็ตับไม้ละสิบบาท
ไปที่บ้านดีกว่า
อืม แล้วก็มีเนื้อ เนื้อย่างเนื้อย่างไม้ละห้าบาทเหมือนกันเนาะเนี่ยหมดเลย ของถูกนะ แต่ไม่รู้อร่อยป่ะแต่คิดว่าอร่อย
มันจะเดินสุดเจดีเลยเหรอ
ไม่สุด เกือบสุดไกลนะเจ๊ยบเดินไปถึงแค่ตรงนั้นน่ะตอนแรกเจ๊ยบคิดว่ามันเป็นเจดีย์มันไม่ใช่มันคือประภาคาร
ตรงไหน อ๋อเหรออ๋อประภาคาร
ปลานั้นเหมือนเหมือนอันนู้นอืม
นี่
เป็นเหมือนหออะไรสักอย่าง
นี่อันเก่านะนี่ประภาคารใหม่
มันเป็นเหมือนหออะไรสักอย่างเดินไปไม่ไหวตรงนั้นร้อนไม่มีต้นไม้ตรงเนี้ยเย็นตรงใต้ต้นไม้เนี่ยคน คนไอ้นี่กันเต็มเลยนะคนเวลาตกปลาเนี่ยใช่แล้วฝั่งนู้นน่ะพี่
ตกปลาเหรอ ไหนบอกห้ามตกปลาไหม
พี่ ไม่รู้แล้วฝั่งนู้นน่ะพี่เห็นไหมตรงนั้นน่ะคือเรือประมงหมดเลยอยู่ด้านนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะเนี่ย
นี่ไงท่าเรืออยู่นี่
ใช่ใช่เป็นเรือประมงหมดเลยคนเขามาจับปลากันเนี่ยนั่นน่ะเต็มเลยริมริมตลิ่ง
อืม
แต่เขาใช้เบ็ดตก
อร่อยอ่ะ อร่อย
และเย็นด้วยนะตรงนั้นน่ะ ไป เดี๋ยวเรากลับกันแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วไง
อืม ไป กลับกันแล้ว อ้า แล้ว
Waking up with the sunrise, feeling free. Packing my bags, it's just you and me. Hitting the road, leaving worries behind. Every mile we go, it's a treasure we find.